พี่น้อง สวัสดีพี่น้องนะคะ พี่น้อง เมื่อวานนะคะ เมื่อวานผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แน่พี่น้อง ที่เพิ่นนอนเว้านะพี่น้อง ที่เพิ่นไลฟ์สดแล้วก็นอนเว้านะ เพิ่นเว้า พูดในเรื่องของอันลูกนะคะ ลูกของเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง ว่าเพิ่นนั่นก็บ่อยากสิสู้สิอิหยังหลายแล้ว แต่เว้าพื้นว่าฮักบ่ฮักนะคะ เจอลูกก็ ลูกเต้าก็ยังส่งเสียคือเก่านะคะ ค่าเทอมก็ต้องจ่ายนะ และก็เพิ่นก็พูดว่าในเรื่องของการมีคนใหม่นะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเพิ่นยังบ่คิดสิมีเด้พี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะ เพิ่นยังบ่คิดสิมีคนใหม่เด้ เพิ่นน่ะรู้โตนลูกนะคะ เขาคิดถึงในเรื่องของลูก แค่นี้ลูกก็น้อยใจพอแฮงแล้วพี่น้อง แค่นี้เขาก็น้อยใจพอแฮงแล้วนะคะ แกบอกว่าอยากสิอยู่แบบนั้น อยู่แบบโสดอะ อยู่แบบบ่มีไผน่ะ พี่น้อง อยู่แบบบ่มีไผน่ะ เพื่อให้ลูกมีความสุขนะ ถ้าเกิดว่าบ้านที่ขอนแก่นเสร็จนะ แกก็จะรับลูกมาอยู่แบบยาวๆ ช่วงปิดเทอมอะนะ ช่วงปิดเทอมเพิ่นก็สิรับลูกมาอยู่ยาวๆ แต่ถามว่า จะมีคนใหม่ไหม ไม่มีนะ แกคงจะเจ็บมาเยอะนะ แกคงเจ็บแฮงเด้ผู้ใหญ่บ้านน่ะ เพิ่นคิดนะ ว่าแม่ก็เป็นแบบซี้เนาะ แม่ก็เป็นแบบซี้ มีคนใหม่เปลี่ยน เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก ได้คนนั้นปะคนนี้เอาคนนั้นน่ะ แม่เขาน่ะ ตอนนี้ลูกยังบ่ฮู้เรื่องซื่อๆ เด้พี่น้อง ทางอันนาริตะโตเกียวยังบ่ทันได้ฮู้เรื่องซื่อๆ ว่าอิหยังเป็นอิหยังนะ ถ้าเกิดว่าแม่เปิดเผยในเรื่องของอันบ่าวพระอาทิตย์นั่นน่ะ สิเป็นจั่งใด นางสิรับได้บ่ นาริตะ นางก็เริ่มรู้เรื่องเนาะ เพราะนางเคยพูดน่ะ ว่าเคลียร์หาพ่อไม่เจอ พ่อ พ่อทำไมหนูหาพ่อไม่เจอเลย สิหาเจอได้จั่งใดล่ะ ป้าเขาล็อกน่ะ ป้าเขาบล็อกผู้ใหญ่บ้าน บล็อกบ่ให้หลานเห็นคลิปพ่อเลย บ่ให้หลานเห็นนั่นช่องพ่อเลยนะ เวลาพ่อเพิ่นโทรเทื่อหนึ่ง เพิ่นก็โทรไปอันทางอันพี่เลี้ยงเด้ พี่น้องรู้โตนผู้ใหญ่บ้านเนาะ นางพูดของแก นางมีเหตุผลนะว่า อนาคตอยากสิอยู่แบบซี้แหละ อยู่แบบโสดๆ น่ะ ถ้าอยากจะมีความรู้สึกแบบนั้นก็คือ หาซื้อกินเอาแบบพี่น้อง แบบบ่มีความผูกพันอิหยังแบบลักษณะนั้น แต่ว่าใจเพิ่นน่ะ อยากอยู่แบบซี้เพื่อให้ลูกมีความภูมิใจ ว่าเนี่ยพ่อนะ พ่อยังอยู่ฝั่งลูกเสมอ ยังให้คำแนะนำให้ความช่วยเหลือกับลูกเสมอนะ เพราะว่าในชีวิตของเพิ่นน่ะ พ่อแม่เพิ่นก็เลิกกันนะพี่น้อง พ่อแม่เพิ่นก็เลิกกัน เพิ่นก็อยู่กับย่า เพิ่นก็เลยมีความรู้สึกตรงจุดนี้ว่าเด็กมันนั่นขาดความอบอุ่น ขาดอันโหยหา ความรู้สึกของเพิ่นนั่นโหยหาตอนนั้นน่ะ เพิ่นก็เลยรู้สึกถึงจุดนี้ เพิ่นก็เลยคิดถึงลูกเพิ่นน่ะ เพื่อนๆ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ล่ะ ลาวก็เว้าว่าเพิ่นน่ะเป็นคนที่มักม่วนน่ะ มักนะ แต่ไม่มักมาก เพิ่นว่า อันนี้เรื่องจริงนะ มักม่วนอยู่แต่ไม่มักมากนะ บ่มักเซิงนั่นแหละ เพิ่นนั่นน่ะ เอาได้เซิงได้อยู่ แต่บ่มักเซิงปานใดนะ คือมักม่วนแต่บ่มักมากนะคะ นี่คือความคิดของผู้ชายอายุ 24 ปีเด้พี่น้อง มันบ่คือผู้ลางคน ย้อนมาอีกฝั่งหนึ่งนะพี่น้อง ป๊าด หน้ามือเป็นหลังมือเด้ อีกฝั่งหนึ่งนี่มักมากนะ เว้าอยู่นั่นแหละ เมื่อไหร่จะขอนะ จะขอก็รีบขอพะนะ ว้าย ยายเฒ่า เขาสิเอาโตโดนปานใด เจ้าของก็เฒ่าปานนั้นเนาะ ทางผู้ชายบอกว่า ไม่เจ้าชู้แล้ว เมื่อก่อนเจ้าชู้เยอะ ตอนนี้เนี่ย ปัญหามากมายเหลือเกินนะ บ่เจ้าชู้แล้วพะนะ เฮ้ย